ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผมออโต้นะ วันนี้เราก็จะมาทำการ สร้างประตู Nether กันครับ ตอนหนึ่งผมต้องไปเอาเตาเผาก่อนนะ ก็ต้องไปขุดเหล็กครับ เก็บมาแหละๆนิดนึงนะ ขุดเหล็กผมจะหาจากไหนได้ ขุดตรงนี้เลยแล้วกันนะ ตรงที่ไม่มีคนอยู่ในอาศัย ไม่มีคนอาศัยบอกไม่มี ถ้าจะเขาเตาเผาได้แล้วนะ6 อัน ต้องใช้กี่อันนะเต็มคือ ช่องคราฟนะเต็ม8 อันก็ต้องใช้8 อัน ผมติด นี่ สั่งไว้เลย อุ้ยโทษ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 อยู่แล้วเหรอ ก็ ให้ผมมีหาพา และเราจะไปขุดตรงนั้นกัน ที่ผมจะขึ้นจะหาทางขึ้นก่อน ผมก็ไม่แน่ใจว่าขึ้นทางไหนเพราะปกติผมใช้เริ่มพูวาร์ปไปนะ ขึ้น ทางขึ้น ตรงไหนว่าทางขึ้น ทางขึ้นนะ ต้องต่อตัวไปด้วย block of iron แล้วก็ iron แล้วก็มาต่อตัวเพื่อขึ้น ชั้น2ตรงนี้แล้วก็ อะไรอะ เคเข้ามา แบบเป็น slash slash พิมพ์คำไม่ได้ว่า slash time h e h e time set ฉัน ทำ set day แล้วกันนะ นี่ว่าทำ set day แต่ทำ set day เฮ้ยทำ set day จะได้มาไม่ ยากมาก ต้องทำ ไปก็ยากนะ อาจจะเจ็บนิดหน่อย ครับ เก็บมาแล้วเรากลับบ้านแล้วนะ อันนี้ที่ผมไม่ได้อัดไว้ก็คือ ลืมกดอัดครับ แล้วพอลืมกดอัดปุ๊บนะ มันจะทำให้คลิปมันไม่อัด ตกครับก่อนนะตกครับไม่ใช่ดิผมไม่ตกครับมึนอะไรเนี่ย มึนอะไรเนี่ย นี่อะไรเดี๋ยวอะไร โอเคเตาเผา เอาอะไรนะเอา นั่นนั่น นั่น เอาไปไอ้ซอมบี้ ถ้าผมเจอซอมบี้ผมจะเอาหมัดไปแทงมัน ไม่ให้มันรู้สักทีว่าบ้านใครเป็นบ้านใคร หยุดหยุดชาวบ้านหนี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  ชาวบ้านหนีชาวบ้านหนีชาวบ้านหนี ไม่ให้หรอก ดบอะไรบ้างไม่ดบหาอะไรเลย ผมไปเอา ถ่านจากไหนได้วะ กูจะเอาถ่านจากไหนได้ พ่อคะ มีถ่านให้เปล่าขอเทหน่อยเทหน่อย มีถ่านเปล่า ไม่มีถ่านเลยเหรอ เอาคนนั้นเอา ลงไปโดนนั่นเหรอนะ ลองนะ ไม่ขุดนะ ไม่ขุดก็ขุดวะ เรื่องของบ้านไม่มี อันนี้มีหาเหวอะไรเลย ก็จะมีเตาอยู่ เอาทอสมาด้วยกันนะ เราไปขุดกันนะ โอ้น่าจะหาได้ง่าย ไม่รู้ว่าง่ายหรือยากแต่ว่าผมต้องหาถ่าน ซ่อม เดี๋ยวเราไปหาถ่านเจอ